ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สุดซอยหรือกลับลำสัญญาณนายกรัฐมนตรีถอยแก้รัฐธรรมนูญเหตุหวั่นรัฐบาลล้มทั้งกระดานก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับถ้าการที่คุณทำอะไรและมีจุดยืนนะครับว่าทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนทำเพื่อส่วนรวมนะครับมันก็ต้องเดินหน้าได้ นะครับมันก็ต้องทำอย่างเต็มที่แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่บนพื้นฐานไม่ได้อยู่เพื่อประเทศชาติไม่ได้อยู่เพื่อประชาชนไม่ได้อยู่เพื่อส่วนรวมแต่เพื่อตัวเองเมื่อเจออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องกลับไปกลับมาปริ้นป้อนไปปริ้นป้อนมานะครับตลบตะแลงไปตลบตะแลงมาเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีจุดยืน นั่นแสดงว่าไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนหรือเพื่อส่วนรวมแต่เพื่อของตัวเองล้วนๆจึงต้องเปลี่ยนไปกลับลำซะอย่าง อย่างโดยด่วนนะครับสัญญาณจากทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ได้ทำเอานะครับการแก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะปมจริยธรรมอาจเป็นหมันต้องเลื่อนออกไปเห็นได้จากท่าทีของเมื่อเช้าตู่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่งสัญญาณว่าพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญปมจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพร้อมไล่คนที่ไม่อยากให้ตรวจสอบไม่ต้องมาเล่นการเมืองนะครับให้อยู่บ้านทำอย่างอื่นเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคภูมิใจไทยไม่แตกแถวเหมือนดังภราดรปริศนานันทกุลรองประธานสภาเคยให้สัมภาษณ์เรื่องไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน คือ นะครับไม่เห็นด้วยแต่เมื่อไหร่ถ้าบอกว่าเฮ้ยเอากัญชาเสรีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเห็นด้วยทันทีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทำเอาทำเนียบนะครับที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนอากาศจะเย็นสบายถึงกับร้อนขึ้นมาในทันทีในเวลาต่อมาเนี่ยภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงท่าทีแบ่งรับแบ่งสู้ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลเช่นกันเปิดเผยว่าพรรคของตนเองไม่ได้ต้นคิดในเรื่องแก้แก้รัฐธรรมนูญแต่มาจากพรรคร่วมนะครับพร้อมเผยว่าแก้ปัญหาของชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมและปัญหาปากท้องก่อนอันเป็น ในนะครับอย่างชัดเจนว่าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ขึงขังเหมือนแต่ก่อนหลังจากนั้นไม่นานภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นก็มีสัญญาณของการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยผู้สื่อข่าวถามว่าดูเหมือนว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะมีบางพรรคกลับลำอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งยืนอยู่ด้วยได้กล่าวขึ้นทันทีด้วยสีหน้าจริงจังว่าไม่ได้กลับลำแต่ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนก่อนด้านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถามย้ำเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันเป็นสัญญาณว่าณขณะนี้ส่อเลื่อนออกไปแล้วเข้าใจว่าเวลาสัมภาษณ์ถูกตัด บางคำพูดนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่ากลับลำหรือไม่เห็นด้วยได้แต่ความจริงแล้วเราพูดคุยกันหลังไมค์เราเข้าใจกันอยู่แล้วและเมื่อกี้ได้มีการคุยกับรองนายกรัฐมนตรีหลายๆท่านหัวหัวหน้าพรรคและรัฐมนตรีด้วยเรามีความคิดเหมือนกันว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลต้องเน้นย้ำคือเรื่องของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมหรือการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้ารัฐบาลมั่นคงมีเสถียรภาพการเมืองมั่นคงประเทศชาติก็มั่นคงไปด้วย และถามย้ำอีกว่าเอาจริงๆคิดว่าถ้าหันมามองหน้ารองนายกและรัฐมนตรีทุกคนซึ่งทุกคนมีความกังวลใจในเรื่องนี้แต่ทุกคนจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องได้เร็วที่สุด อย่างเมื่อกี้นี่ก็พุ่งพูดเรื่องเยียวยากันไปและเพิ่งจะรู้ว่าจะสามารถปลดกรอบตรงนี้ได้อย่างไรให้ประชาชนได้รับเงินได้เร็วที่สุดนี่คือสิ่งที่เราต้องโฟกัสสะท้อนให้เห็นว่าท่าทีของรัฐพรรคร่วมที่มีผลต่อพรรคเพื่อไทยอันเป็นการถอยการแก้ไขรัฐธรรมนูญและล่าสุดท่าทีของพรรคภูมิใจไทยออกมาดึงเชงด้วยการแถลงมติหนุนแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับผ่านสสรแต่ไม่ผ่านสสโดยให้เป็นเหตุผลว่าเชื่อว่าสังคมยอมรับและชัยชนกชิดชอบมองจริยธรรมเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นของนักการเมืองสะท้อนให้เห็นว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลจำเป็นจะต้องถอยพรรคการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปก่อนเห็นหรือเปล่าครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ เอาผลประโยชน์ของส่วนตัวเป็นหลักไว้ก่อน ผลประโยชน์ของประเทศชาติผลประโยชน์ของส่วนรวมยังไม่ต้องพูดถึงทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันขัดผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อไหร่เราต้องมานั่งคุยกันใหม่นะนี่คือรัฐบาลสืบสันดานครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ